มีแต่กี่ผ้ากันตัดเน้นเอาไม่อันนำแทงเดอสีหน้าหนาลังคนหาได้ละไม่ละเขาค่อยมาแล้ว
นะครับผมสูง150กว่าครับผมนะครับ ผสมสติงเลเนาะพี่น้องเนาะนะครับ3 เดือนกว่านะครับ4 เดือนแล้วครับ
ที่หนึ่งเกี่ยวกับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด 3 มื้อที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ใน
เอาเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งไข่น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
จังหวัดอีหลีก็คือ
ครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับเช่านะครับหมอลำพาเลาะนะครับผม FC ของช่องสมชายฆ้องสามจูม Channel ทุกท่านนะครับเมื่อนี้นะครับมีหมอแคนมานำเอาบ่ไก่พี่น้องเอาอยู่ที่นะครับขอบงัวนะครับด้านล่างนะครับผมของสามจุมฟาร์มนะครับเมื่อนี้ถือว่ามาลองมาลำสู่พี่น้องฟังทุกครั้งกสิบ่ได้ใช้เครื่องเสียงใช้ไม้หรอกพี่น้องนะครับตอนนี้มีเครื่องเสียงแล้วนะครับมีมิกแล้วก็เลยสิลองเบิ่งว่านะครับเอาแบบเสียงเปล่าๆให้พี่น้องฟังครับตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องฟังแบบนะครับมีนะครับผม เครื่องเสียงนำมันจะเป็นจะไหนต่อไปจะค่อยฟังแบบดนตรีสดๆฟังลำจะน้อยหนึ่งกันแล้วกันส่งความสุขไปสำหรับพี่น้องทุกท่านนะครับอีพออีแม่เฮาแฟนคลับ FC ทุกคนเด้อนะครับในช่วงโควิดดูแลสุขภาพรักษาตัวเองนะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับไปย่านชุมชนคนพุนพานอย่าลืมครับใส่แมสเนาะพี่น้องเนาะระวังตัวเองและการระวังคนรอบข้างครับ เสียงแคนจากหนุ่มแน็กครับผมอาจารย์แน็กครับเป็นสุกอย่างครับผมพี่น้องมีหอดพินมาเนี่ย <laughs> โอ้ย หนุ่มแน็กนะครับผมอาจารย์แน็กมือพินมือกีตาร์มือเบสเป็นมัสุยางบ่เป็นแต่ปอบทูดก็เป็นแน่ว่าสั่น เอาละเพิ่นว่าโลกไอ้โลกโลกกิ่งโลกวน คนเอ๋ยคนคนสัวคนดีคนมีคนจนแต่บ่พ้นความตาย แล้วว่านี่จังว่าแต่สังขาราสังขารทั้งหลายมันบ่เที่ยงมันบ่เงียงมั่นคง คนเอ๋ยคนยาสลงลืมไหลหลงไก่แล้วลืมแก หลงเมียแล้วลืมพ่อลืมแม่จำไว้แน่ความตายเสียมาฮอดมาถึง ถึงไอ้สร้างน้ำกะทำบุญเพื่อเป็นทุนเสเบื้องทานข้ามวัฏสงสารให้จำไว้ทุกทาน หมอลำ เบา โอละนัว พระคุณเอ๋ย เอาล่ะครับเนี่ยแม่หมายก็มาคนของเฮาเกิดขึ้นมาหากินผลเปกินกวยบอสนะสิไวยดึงหน้าดึงหลังถึงอยากได้อยากดังอยากดีลื่นมูถึงผู้ไก่ผู้อยู่ผู้นังผู้นอนผู้หับผู้คอนแบกขามดึงแก่ทั้งพงไก่พองแม่ย่อยใหญ่ไล่ตาทั้งพงสื่อพองหาสอน้ำทำไล่ทั้งจับเรียกคาไทยปนตีตีบ่อยมาเสียกอกเสียขวยเอาของคนอื่นทั้งผู้หลับผู้ตื่นผู้เกิดผู้ตายนี่ละจังมันยากไหลยงกันปันปวนซุ่มมักมวนจินเหล่าเมายากินแล้วเฮแล้วห้าปันบุญเดียนซีมาคิดเบิ่งที่ที่เกินว่าคบขันพี่น้องมาคิดเบิ่งที่ที่เกินว่าคบขันอยู่น้ำกันหลดย่องย่อต่อหน้าหนีจากหน้าเบ้าพื้นทางควันเลยบ่เป็นขบวนแนวไหนจักอย่าง นี่ล่ะพี่น้องคนเฮานี่มันต่างหัวคิดติดกันพี่แม่คนเฮานี่มันต่างหัวคิดติดกันคนเฮานี่สำคัญละตีกันแม่นบ่พวกทั้งนอกบ่ต่อตีพวกในเมืองว่าเป็นคนมักเถียงต่อแลขี่ซอพวกในเมืองกะเบ้าต่อตีพวกชาวนาห้วยมันสีดีขี่หมาหยังนอไทยบ้านนอกเฮ็ดจนเท่าหัวงอกกะบ่ร่ำบ่รวยยืนตากแดดน้ำคุ้ยนาดำปีปียาตีน้องยาตีพีมันพ่อปันกัน ผู้ใหญ่บ้านกำนันกะตีซุ่มลูกแหลงพี่น้องผู้ใหญ่บ้านกำนันกะตีซุ่มลูกแหลงย่ำเฮาบอกเฮาแต่งมันบ่ทำตามบัดลูกบ้านไปถามว่ากำนันบ่อยู่กำนันพาพวกหมู่ไปขางัวขายว่าสั้น แต่ว่าตอนนี้ขาบ่ได้พี่น้องติดลำปีสกิน <laughs> งัวเคลื่อนใหญ่กับบ่ได้เนาะพี่น้องเอาไปตามก่อนลำนี่ล่ะพี่น้องกำนันพาพวกหมู่ไปขางัวขายแหล่งกะตีบาในบ่แลบ่ลำพวกทำงานชั้นต่ำตีพวกชั้นสูงป้ากะตีบาลุงเซ่อเซ่อซาซาลูกกะตีบาป้าฉีเหม็นเอ็นยันบ่สังเวียกสั่งการดีแต่ละตะชม นี่ล่ะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งเบ้าเรื่องคนมักตีอีกอย่างหนึ่งดำหน้าลมกะตีมาปวดขาตัวพี่น้องดำหน้าลมกะตีมาปวดขาคุ้ยกินก้าหัวหน้าดินแล้วผัดคันแลนดำหน้าแกนว่าเก็บหัวโปมือดำหน้าแกนว่าเก็บหัวโปมือมีของถือว่าเก็บแขนเก็บศอกกูสิหับเอาดอกขันนิ้วขันไผ่ละขันหับดนไหลตีว่าปวดบาพ่อแม่ราตีให้ตีหึ่นพ่อแม่ราตีให้ตีหึ่นตีว่าลูกหนามึนบอกยากสอนยากสมพ่อปากกับปากสูยามาตัวกุสิคอนฟาดหัวมูผีหมูหาม อีกอย่างหนึ่งซุ่มทางป้ากะตีให้หน้าสวนต่อยอีแม่ซุ่มทางป้ากะตีให้หน้าสวนตีบ้าเจ้าในกวนจับกลุ่มคุ้มไลเลยบ่ได้เหตุให้เต็มเป่งเต็มย่วยพวกเจ้าในนี่กะค่อยจับผิดจับถือจับผิดจับถือบ้าบ่ให้เหตุอีกบอกแล้วกะบ่ฟังกะสิให้กินหยังคันเศร้าเหตุให้ ยากพี่น้องสมัยนี้ยากคัก อีกอย่างหนึ่งลูกหลานกะตีพ่อใหญ่บาหัวโบราณ ลูกหลานกะตีพ่อใหญ่บาหัวโบราณพ่อใหญ่แม่ใหญ่กะตีลูกหลานบาเลี้ยนสูงสัมฟ้าจบมาแล้วเป็นบ้าจักว่าแนวใดมหาวิทยาลัยจบมาเบิดทาผู้กะตีบายาเท่าแล้วลืมหลงพี่น้องผู้กะตีบายาเท่าแล้วลืมหลงพวกพระสงฆ์กะตีซุ่มชาวบ้านอนุญาตบาดคำเด้อว่าไปตามก่อนลองก่อนล่ำเนาะอีแม่เนาะพวกพระสงฆ์กะตีซุ่มชาวบ้านตีบายุ่มชีขั้นบ่ทรงจังหันต่างคนต่างตีกันญาติโยมกะตีพระตีบะสงฆ์นั่นละเหตุเก่าของหลังของกองละคังปงแรงบ่ต่อยรอฟังอีกจากน้อยเรื่องคนมักตีพี่น้องรอฟังอีกจากหน่อยเรื่องคนมักตีบัดนี้หันมาใส่หมอลำหันมาใส่หมอแคนนักดนตรีนี่ก็ชอบตีเครื่อง มือกองเดียบกระเดื่องบาบอดังบอดี หมอแคนนี่กะตีบาบาดดังบาดบอ ส่วนมือมิกพร้อมด้วยหมอแคนแนกผู้ขาเด็กว่าบ่ค่อยได้ยินเสียงย่ำตีกันพี่น้องเล่งให้อีกได้เปียงข้อพึ่งเมิดแล้วส่วนมือมิกเข้าผุนแล้วเล่าเฮ็ดจนปวดหัวเว้ยหมอลำเอ๋ยหมอแคนเอ๋ยคือเล่งให้แล้วตัวคือเล่งให้แล้วตัวดังดีอยู่ดอกดังดีอยู่ดอกเนี่ยหมอลำมากตอกลมเลยออกหูเนี่ยหมอลำดูเสียงเลยบ่มวน นี่ล่ะพี่น้องอันนี้บ่ไปตามส่วนเรื่องคนมักตีพี่น้องบ่ไปตามส่วนเรื่องคนมักตีบ่แม่นธรรมดาคนเฮาตีหอดฟ้าหอดลมฝนตกแดดออกพี่น้องตีหอดฟ้าหอดลมฝนตกแดดออกแม่นผู้ใดล่ะบอกว่าคำพอดีคันแดดออกนี่กะตีแม่นบ่อีแม่แดดออกนี่กะตีบดไหลนี่กะจมให้อยู่ห่มกะตีว่ามันหนาวไปตากแดดสัวเข้าว่าเก็บหัวปวดท้องให้ดอกแม่ให้เด้อพอให้แต่มีคนยอมคนยอมมาลำดับลำนี่มาลำดับลำนี่สิลำให้ฟรีฟรีจักขึ้นเอาบ่สิลำให้ฟรีฟรีจักขึ้นเอาบ่ เนี่ย เอาน้ำแนกน้ำ เอาแบบล่ำใส่เสียงแค้นเมื่อนี้เพิ่มขึ้นมากคือไม่พี่น้องสมัยเก่าสมัยใหม่เป็นจังไหน ครับเป็นช่อง YouTube ช่องสมชายฆ้องสามจูม Channel แต่กี้กะสิสมัยเก่าจังหน่อย ล่ำเสียงสดๆ <laughs> พัฒนาประยุกต์ขึ้นมาไม่มีเสียงไม่อีกจังหน่อยสิมีดนตรีครบฮึมฮึม สมัยเก่าสมัยใหม่เป็นจังไหนล่ำสู่พี่น้องฟัง เอาละฮะนี่ฮะนี่ละคันแม่เอ้ยแม่แม่เอ้ยแม่ละคันเอาซ้ำนั่นสากลนอใหญ่เอาซ้ำนั่นสากลนอใหญ่ละผู้ใหญ่ก่อนละผู้ฟังมันยืนละสิเดละไปหน้าเรนไปนาละหากละมาตอเรนไปนาละหากละมาตอนเอาเรนนอมห นี่หานี่ละไปลาบาลาบาลำเดินโอ้ยนั่นเดินนั่นแล้วแม่ไอ้แม่คนสมัยเริ่มมันแต่กี่คนสมัยเริ่มมันแต่กี่ยังบ่ถ้าเจริญหนทางเดินละเดินละมันยังหกทอของหนูน้อยยังมักตัวละเดินละโบท่านแต้มท่านแต่มันยังโนบ่เคยแลนให้แลนเดียนโนอารวันเอ้ยหนทางไปละเดินละมันหาบเกียงหาบเกียงว่าท่านพ่อพ่อตาคนดอกแม่คนแต่กี่แม่นนุ่งผ้าเน็บและกระเตียวเด้อจงกำเด่นเป็นเด้อแม่ละบ่ลุยซุยหึงกระดูกขาวแขนโป่งยังเด้อพอละบ่ท่านละมีส่งมีส่งละกางเกงขาลันยังนั่นเด้อรันนารันนางนั่นนะพระรันเด้อรันเด้อยังคนรวยเด้อละมันนุ่งส่งนุ่งส่งหรือผ้ากระเตียวห่างเฮินดอกเมียเฮินแต่กี่กามุพยาข้างเฮินแต่กี่กามุพยาข้างบ่เป็นดอกสังกะสียังผู้หลังละเด้อละมันละคานี่กับเฮละมุ่งแป้งเส้นกันละละเด้อละมันเข้าดันเข้านั่นยามกันเราเขียนหลากออกนั่นเด้อรันนารันนามนั่นนะพระรันเด้อรันเด้อออกจากบาลาเด้อละมันชี้มาห่างชี้มาบ่เคยพ่อมรยนคนดอกเมียคนแต่กี่บ่เคยลักเคยปนคนแต่กี่บ่เคยลักเคยปนชีละขโมยกินพร้อมดอกเมบดินดอนละบารงพงกวงหลวงบ่ทลาดีมันหวงหามหวงหามสาน้องบึงบัวกลมดันเดอรันนารันน้ำนั่นนะพระดันเดอรันเดอกบเฉียดหัวเดอละมันลังน้ำอังนั่นละผาบอนแจเกียนคนดอกเมียคนแต่กี่บ่เสนุงสินเหียนคนแต่กี่บ่เสนุงสินเหียนคือนะสมัยเฮาซ่อนสินเขาเด้อมันหัวแดงแบงเพวเกียยอมใบหอมเด้อนี่มันใบอมใบอมทรงผมไม่ดอกทมดอกทมเด่นนัวรวนเอ้ยยายอมผมเด้อน้ำมวกคุณมวกคุณละยายอมบ่มีหวีแต่กี่ผ้ากันตัดเป็นเอาไม่อันนำทั้งเด้อสีหน้าหนาลังคนหาเด้อละมันละเขาค่อยมาแล้วเป็นแฉวแล้วเด้อเมละกะวีกันได้แล้วเด้อพอกะวีกันได้ขั้นหัวแล้วจะขูดบ่นั้นเดิมนั่นแล้วบ่ใส่หวีเด้อมันสู้มือสู้มือละคือดำหมูเฮาคนดอกเมียคนตั้งแต่เด้อเป็นผู้เฒ่าคนตั้งแต่เด้อเป็นผู้เฒ่าบ่มีดอกผมดัดนุ่มจังสี่นุ่มจังสี่กะบ่มีแนวยัดแนวยัดอ่อนโยนตามเจ้าล้านเสริมสุแล้วเด้อละบ่เคยเข้าเคยเข้าส่งผมบ่เคยแต่งเสียจังสี่กับแม่นเสียมากกันแรงยิบบลดโปรดปลดส่งเอนงไป ฮึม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  บรรยากาศดีๆพี่น้องถือว่าเอาบรรยากาศให้พี่น้องฟังพร้อมด้วยฟังเสียงแค้นมวลๆจากอาจารย์แน็กครับ สมัยเก่าสมัยใหม่เป็นจะไหนล่ำสู่พี่น้องฟัง อย่ามาทำถึงหัวใจอย่ามาทำถึงหัวใจถามทำไมก็รู้แก่ใจในน้ รู้ว่าฉันทุกวันปวดร้าวราม หรือต้องการค่ะให้ฉันละนั้นตายทั้งเป็น ไม่อยากจะตอบฉันอายอายอาย น้ำตาผู้ชายอายจนเลือดกระเด็น ปวดร้าวอยู่และเป็นวักเป็นเบน เธอไม่เคยเห็นหัวใจละฉันละทรมานอย่าถามถึงความรู้สึกอย่าถามถึงความรู้สึกสิ่งที่ลึกในห้องหัวใจจะถามแล้วคนอื่นทำไมทำหัวใจละของเธอนั้นเองทำหัวใจละของเธอนั้นเองในใจเพ่งละทำไรคนอื่นในใจเพ่งทำไรคนอื่นและถ้าใจใส่อื่นหัวยุ่มอยู่ใน สุขใช่ไหม ตอบหน่อยที ชื่นใจใช่ไหม น่าจะดีใจล้นได้หากคนละอย่างที่สมใจสร้างทุกข์บนหลังคนอื่นต้องกำคืนรัดทมมองไม่แกล้งถามฉันเงาพอใครจะถามฉันเงาพอใครตอบก็ได้ละชะละทมพอเธอตอบก็ได้ละชะละทมพอเธอฉันละซึมเสละเมาสายาฟินฉันซึมเสละเมาสายาฟินเรากินนวดละว่าเมาข้างพอภัย อย่าลืมว่าจ้าฉันปวดอุรานอนผวาทุกคืน ฉันทนละกำคืนเธอควงใครมาดื่มเหล้าเมาแอนฉันละดื่มแทนละความรักหรอกนะ แทนหญิงคนนั้นที่เขาลืมว่าจามฉันชั่วฉันบ้าชั่วชาลบัดสีพอเธอเจอเธอแล้วฉันละต้องสึกเจอเธอฉันละต้องสึกจะไม่นึกว่าเหมือนน้ำตำใจเธอจ้าฉันละขอบอกไว้เธอจ้าฉันขอบอกไว้ตายเมื่อไรฉันก็ตายพอเธอเมื่อไรฉันก็ตายพอเธออย่าเบื่อจดจำเอาท่อนอย่าเบื่อจดจำเอาท่อนขาดแต่ก่อนละคือเจ้าตัวเด่นเอาเลยอย่าไรเฉินหาผู้ร้ายไม่ขาตั้งแต่ใช้ให้เหลือที่กะบ่มีไผ่ทอง บ่มีเมืองพอ ละนอ นอง โอ้ โดนที่นั่นข้างเป็นที่ไหนอาจารย์เนี่ยเจ้าไหวบ่ ไหวมาสั่น เอายาวต่อ เอาล่ะฮะนี่คนดอกเดียคนแต่กี่บ่เสนุงสินเหียนคนสมัยเด้อแม่นแต่กี่บ่เสนุงสินเหียนคือตั้งสมัยเฮาซ่อนสินขลาเด้อล่ะมันหัวแดงแบงแพบะแกโยมใบหอมเด้อนี่มันใบอมใบอมทรงผมไม่ดอกทุมดอกทุมเด่นโนฮารวันเอ้ยอย่ายอมผมเด้อนะมวกคุณบอกคุณละอย่ายอมบ่มีแต่กี่พากันตัดแม่นเอาไม้อันนำแทงเด้อสีหน้าหน้าลังคนหาเด้อละมันเขาคุยมาแล้วเป็นแขวแล้วเด้อเมละก็วีกันได้แล้วเด้อพอกะวีกันได้ขั้นหัวแล้วจะขูดบ่นั้นเดิมนั่นแล้วบ่ใส่วีเด้อมันสู้มือสู้มือละคือดำหมูเฮาคนตั้งแต่เด้อมันผู้เดาบ่มีดอกผมดัดคนตั้งแต่เด้อมันผู้เฒ่าบ่มีดอกผมดัดนุ่มจังสี่กับบ่มีแนวยัดอ่อนโยนตามเจ้าล้านเสริมสวยแล้วเด้อบ่เคยเขาส่งผมบ่เคยแต่งเคยแต่งแล้วก็เคยแต่งเคยแต่งแล้วก็เคยแต่งเสือจังสี่กับแม่นเสียมากะแลงยิบมาโหลดปวดโปงส่งเอวานุ่งไป ห่างเหินเวทีมาโดนพี่น้อง <laughs> อาจารย์เน็กอันนี้คือหมอแค้นจำเป็นที่จริงแล้วเราเล่นพิณอยู่น้ำมงสมชาย เนาะพี่น้องเนาะนี่คือสมัยเก่าสมัยใหม่เอาเป็นว่าก่อนนี้นะครับฝากกับพี่กับน้องไว้กันแล้วกันเดี๋ยว
ไปเบิ่งงัวไปเปิดราคางัวกันครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องนี่โตที่สองนะครับ <laughs> เพิ่นตื่นแน่ตื่นกล้องนะครับน้องเพชรพลอยนะครับ สาวท้องแรกครับผม สวยๆเชื่องๆครับตัวนี้เป็นลูกผสมเด้อพี่น้องเด้อนะครับน้องกำไรเป็นเลือดลอย น้องเพชรพลอยเป็นลูกผสมครับผมแต่ว่าหุ่นดีนะครับนอกตั้งหลังตรงนะครับผมสูง150บวกครับผมนะครับ ผสมสติงเลเนาะพี่น้องเนาะนะครับ3 เดือนกว่านะครับ4 เดือนแล้วครับผม รับประกันทุกตำหนิขาทกขาถอนสวงสุดหางดอกหัวดังเนาะพี่น้องเนาะงวดตัวนี้งามครับผมพี่น้องครับผมนะครับ รับประกันท้องนะครับสำคัญแล้วรับประกันท้องครับผมพี่น้องตรวจท้องไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเอาพี่น้องเบิ้งไปลูกไปตื่นกล้องจะหน่อยนะครับ ท้องเรียบร้อยแล้ว คุณหมอมาตรวจเรียบร้อยแล้วมียืนยันในการตรวจนี่ครับผสมสติงเลนะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ สติงเลวันที่ผสมน้องเพชรพลอยวันที่ผสม นะครับวันที่ 20 เมษายน 64เนาะพี่น้องเนาะนะครับนั่นคือน้อง เพชรพลอยเนาะพี่น้องสวยครับงวดตัวนี้เอานะครับเพื่อการยืนยันให้พี่น้องเบิ่งว่าคุณหมอตรวจเรียบร้อยไปรับประกันไปเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งการตรวจของน้องเพชรพลอยครับ ตัวที่2ครับผมน้องเพชรพลอยนะครับมื้อนี้อันนี้ครับผลงานของคุณหมอคือกันครับ เพื่อนี่ผสม
สติงเล่ครับผม
สติงเล นะครับ
สติงเล่
ผสมสติงเล่ครับผม คุณหมอบอกสัญญาณมาแล้วว่า ตัวนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์
1,000,000%ประมาณ3 เดือนเนาะคุณหมอเนาะ
จะ3 ถึง 4 เดือนประมาณนี้
ครับแม่นนะก็เข้ากับผสมแต่ ห่วยแต่โดนเตียวเลยเด้แต่เดือนเมษาบ่
อันนี้เลยครับนี่ครับคือโพรงมันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวขาวดำเนาะมันสิสะท้อนออกมาหน้าจอให้เราเห็น โพรงดำๆนี่คือโพรงอันหุ้ม ตัวอ่อนมันอันนี้นะครับนี่งัวนะครับ ที่ถ่ายทอดมาคือเป็นโครงกระดูกเขา
อ๋อ โอเคผ่านครับผมตัวนี้ 3-4 เดือนแล้วครับ น้องเพชรพลอย ยืนยันจากคุณหมอครับเล่าเสื่องเองครับผมตรวจเอง เมียเล่าครับอยู่นี่
มาดูแลเมียเนาะโอ้
<laughs> มาดูแลเมีย
ซ้ำเมียผู้หนึ่งเนี่ยอาจารย์มันบอกเลยออกไปแล้วก็ได้
นะครับผ่านทุกตัว
ครับท้องชัวร์รับประกันได้ครับตัวนี้แน่นอนเลย
พี่น้องครับผมพี่น้องสนใจนะครับโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ทางด้านใต้จอเด้อพี่น้องเด้อนะครับท้ายนี้ให้พี่น้องมีความสุขกันทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ